ไหมแล้วก็อยากจะบอกกองเชียร์หรือว่าขอโอกาสอะไรต่างๆประมาณนี้
ครับคือในส่วนตัวผมคงไม่ขอโอกาสครับเพราะว่าผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลงานหรือว่าผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนฟุตบอลจริงๆเนี่ยผมว่า ก็คงเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อมหรือว่าเรื่องระบบการเล่นของทีม คือถ้าเรามาคิดดูกันดูถ้าเราดูบอลแล้วถ้าเรามีใจเป็นกลาง ผมว่าก็คงผมคงยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างคือน้อมรับอะไรที่มันไม่ดีก็พยายามจะแก้ไข แต่มันก็คือผลการแข่งขันในสนามเนี่ยคือไม่สามารถที่จะไปหยั่งรู้ได้ว่าคือถ้าเขาทำหน้าที่ได้ดีแล้วในสนามผลการแข่งขันเพราะฟุตบอลไม่ใช่มวย หรืออะไรกีฬาอะไรที่ให้คะแนนเพราะนั้นมันไม่มีคะแนนถึงคุณจะเล่นดีขนาดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่สามารถได้ประตูมันก็คือเราก็ไม่สามารถชนะเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ขอร้องแฟนฟุตบอลก็คือว่าไม่ว่าใครจะเป็นนักเตะเก่าใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ คือผมอยากให้ทุกคน เขาก็เป็นเหมือนนักฟุตบอลของตราด FC เพราะว่ามาอยู่ที่นี่แล้วก็คือก็ขอให้ต้อนรับด้วยความรักและความอบอุ่นเหมือนกันเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจเพราะยังไงเขาเหล่านี้ก็ต้อง มาเล่นเพื่อจังหวัดตราดอยู่แล้วครับก็ขอให้คือให้ความรักความอบอุ่นก็คือถ้าเขาผิดพลาดหรืออะไรไปเนี่ยผมว่าก็ควรจะให้โอกาสเขาเพราะบางทีแล้วเนี่ยคงไม่มีใครอยากที่จะทำอะไรผิดพลาดในสนามหรือเวลาลงไปเล่นแล้วคงไม่มีใครไม่อยากชนะคือทุกคนอยากชนะ แต่ว่าทุกคนพยายามทำดีที่สุดแล้วส่วนกรณีของผมเนี่ยคือผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่าความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงวันยังค่ำ คือผมคงไม่ได้ออกไป กล่าวหรือว่าโต้แย้งอะไรก็คือใครอยากจะทำอะไรก็ทำไปครับคือแต่มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่ง ผมคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวก็คงให้ฝ่ายกฎหมายเขาไปดำเนินการจัดการเองสำหรับใครที่มาเปิด Facebook ผมด้วยการแอบอ้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องไปตามหรือไปแก้ไขอะไรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการตรงนั้นดีกว่า ในส่วนตัวแล้ว ผมไม่ได้อะไรวิตกกังวลกับเรื่องนั้นเพราะว่าตอนนี้คือ พวกเรากำลังมีสมาธิกับภารกิจอัน หนักอึ้งที่เราได้รับมาคือเราต้องทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ ครับ